ลุ้นขึ้นไปเรื่อยๆ กับความรักของเขา
อืม
นะคะ ก็ติดตามกันไปทางช่องวันนะคะ อันดับที่ 8สำหรับ Playlist of the Week ค่ะ แล้วมาต่อกันที่ก๊อกก๊อกแล้วก็มาที่เพลงของน้องนนท์นะคะ มูเตลู แล้วปิดท้ายกันที่ 17 นะคะ เรียกได้ว่าก็เป็นอีกวงหนึ่งนะที่อยากไปดูเล่นสดเลยทีเดียวนะคะ จริงๆ หลายวงก็มีเสน่ห์นนท์ก็เป็นอีกคนหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ที่เล่นคอนเสิร์ตสนุก
ที่เวลาสดแล้วแบบสนุกนะคะเอ็นดูนะคะ ก็อ่ะ ติดตามกันใครชอบใครอยากไปดูคอนเสิร์ตใครไปนะคะ และใครที่อยากไปดู EFM Chill on the Beach ไปค่ะ เสาร์นี้แล้วนะคะ ไปเลย บางคนก็ไปล่วงหน้าไปทำงานเอาที่นู่นเลยพฤหัสศุกร์
ครับ
และเสาร์ดูคอนเสิร์ต นิดนึงค่ะคุณผู้ฟังสิ่งที่คุณต้องพกติดตัวไป นอกจากว่าจะเป็นความตัวร่างกายของคุณแล้วนะคะ แนบบัตรประชาชนตัวจริงไปด้วยนะคะ รวมไปถึงผลตรวจ ATK ที่ไม่เกิน 48 ชั่วโมง ซึ่งมันไม่ยากนะ ATK ก็ตรวจแล้วก็
อา
ถ่ายรูปกับบัตรประชาชนของเราแล้วก็ดูวันเวลาให้มันนั่นปุ๊บ
ถ่ายรูปใช่ครับ
แล้วก็โชว์ผลวัคซีนจากแอปหมอพร้อม ซึ่งน้องว่าทุกคนมีอยู่แล้วนะคะ
ใช่ครับ
รวมไปถึงถ้าเกิดว่าคุณลืมเอา ATK มาผลไม่มี หน้างานมีจำหน่ายชุดละ 100 บาทนะคะ และแน่นอนค่ะบัตรเข้างานโชว์สิทธิ์จากหน้าแอปพลิเคชัน A ทำฟังฟิน หรือหน้า QR code เพื่อคุณจะรับ wristband หนึ่งสิทธิ์เข้าได้ 2 คนอย่างที่เราแจ้งไป และงานนี้สำหรับผู้ที่มีอายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปเท่านั้นนะคะสำหรับคนที่ redeem บัตรแล้วอย่าลืมย้ำว่าคุณต้องลงทะเบียนยืนยันรับสิทธิ์ รับ QR code นะคะคุณผู้ฟัง ยังไงต้องรับ QR code ก่อนถูกป่ะพี่กวง
ถูกต้องครับ
แลกแล้ว redeem แล้วมันยังไม่จบนะ
ใช่ครับ
ต้อง QR code ก่อน แล้วเนี่ยพอพูดอย่างเงี้ยว่าสิทธิ์ของคุณผู้ฟังมีอะไรแล้วไปรับแล้วไปแล้วต้องยังไง มันเห็นคำว่า ATK ATK ATK
อือฮึ
ถามจริงๆทุกวันนี้เรายังตรวจกันอยู่ปะพี่กวงตรวจบ้างไหม
ตรวจสิครับ
เวลารู้สึกว่า หรือว่าตรวจอยู่แล้ว
แล้วมันก็มาตรวจประจำอยู่แล้ว
อาทิตย์ละครั้งสองครั้งอยู่แล้ว
สัปดาห์ละครั้งอะไร
เราจะรู้ตัวเองกับ
ใช่ครับ
เราอาจจะวางว่าอาทิตย์ละครั้งหรือสองครั้ง รวมไปถึงในวันที่เรามีอาการที่
อารู้สึกว่าเอ๊ะอืม
ขั้นเนื้อขั้นตัว อะไรอย่างเงี้ย หรือเราไปเจอคนเยอะมา
อือฮึ
อีกสักวันสองวันเราจะตรวจเพิ่มเป็นพิเศษถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ซึ่งมันก็ไม่แปลกใจนะคะคุณผู้ฟังบางคนอาจจะบอกว่าเออช่วงนี้เหมือนมีคนติดเพิ่มหรือเปล่า ทาง อาจารย์แพทย์เองเขาก็ออกมาเฝ้าแบบให้เตือนให้เราเฝ้าระวังเรื่องโควิด จะเรียกว่าอะไรอะเดลตาครอนเหรอ XBC ใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่มันมีความแพร่เชื้อได้รวดเร็วถามว่าถ้าแพร่เชื้อเร็วเราจะนึกถึงอะไรโอมิครอน
ใช่ครับ
แต่ในขณะเดียวกันเดลต้าทำให้เราเจ็บสาหัสตอนนั้นเมื่อปีก่อนนที่เรารู้สึกกันว่า
ต้อง
มันแรงจนคนเกิดความวิตกกังวลเรื่องโรงพยาบาล
ใช่ตอนนั้นเตียงเต็มเลยอืม
ที่จะต้องมีเตียงมีโรงพยาบาลสนามกันใช่ไหมคะ และนี่แหละค่ะไอเดลตาคอนเนี่ยมันคือลูกผสมระหว่างชื่อเลยเดลต้ากับโอมิครอน BA2
ครับ
แล้วเขาพบแล้วว่ามัน ระบาดหนักในฟิลิปปินส์
ใช่
และไม่แน่ใจว่าที่มาที่ไทยเนี่ยมันจะเป็นตัวนี้หรือเปล่า เพราะอะไรเราต้องยอมรับพอเราตรวจ
อืม
ATK เจอปุ๊บ2ขีด
อืม
บางทีเราก็ไม่ได้ไปโรงพยาบาลแล้วอะ
ใช่
เราไม่ได้อะไรเราอาจจะอัปเดตที่ออฟฟิศ2ขีดนะ2ขีดนะ หรือเปล่ามันมีผลไหมอะ
อืม
พอเราไม่ได้ไป RT-PCR มันไม่ได้เข้า record ไง
อือฮึ
ถูกไหม
ใช่ครับ
มันไม่ได้ถูกส่งแลบขนาดนั้นเราก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงเพราะเขาพอตรวจ2ขีดอยู่ที่บ้านใน ATK อ่ะคือละโว้ยอย่างเงี้ย มากสุดก็เดี้ยงไป2วันรุ่นน้องอ้อมที่บอกอะ ถึงขั้นยังคงส่งมาบอกว่าถามว่าเป็นยังไงขีดเดียวแล้วแต่ไม่มีแรงนะ ขีดเดียวแล้วนะแต่ยังไม่มีแรงแบบเต็มร้อยยังออกมาทำงานไม่ไหวก็ต้องพักก่อนเพราะฉะนั้นค่ะเขาก็เลยอยากให้เราไปฉีดวัคซีนก่อนที่เราจะมาดูรายละเอียดกันอ้อมถามคุณผู้ฟังนิดนึงเมื่อกี้เราคุยกันหลังไมค์กับพี่กวง
ครับ
คุยกันฉันเพื่อนนะคุณผู้ฟังเราไม่จำเป็นต้องเห็นเหมือนกันนะ
อือฮึ
ถามว่า เข็มสุดท้ายของคุณผู้ฟัง
อืม
ฉีดไปเมื่อไหร่
อืม
และเข็มสุดท้ายนั่นเป็นเข็มที่เท่าไหร่
อืม
ถูกไหม
ใช่ครับ
บางคนเข็มสุดท้ายคือเข็มที่ 2บางคน
ถูกต้อง อือฮึ
3บางคน4เข็มสุดท้ายที่คุณฉีดคือเข็มที่เท่าไหร่และคุณฉีดไปเมื่อไหร่และคุณคิดว่าคุณจะฉีดเพิ่มอีกไหมอันนี้คือสิ่งที่น่าสนใจนะคะเพราะว่าในหลายประเทศ อีเวนประเทศไทยเองก็บอกว่าพอเริ่มมีรายงานของการตรวจพบเดลต้าคอนที่ฟิลิปปินส์ มันยังไม่ระบาดรุนแรงก็จริงแต่เขาก็อาจจะกลัวว่า มันจะสูงขึ้นอีกครั้งและกลับมาระบาดใหม่และถ้าเลวร้ายสุดไอ้ลูกผสมเนี่ยมันจะแรงและ มันจะทำให้คนที่ติดเชื้อมีโอกาสเสียชีวิตได้เกือบ2เท่าของโอมิครอน
ใช่เพราะ เขาบอกว่ามันโจมตีปอดโดยตรงอืม
เพราะโอมิครอนเนี่ยมันเป็นเบา
อืม
แต่เป็นเร็ว
ใช่ครับ
หายเร็วเราก็เลยรู้สึกว่าโอ๊ยรับมือไหวหลายคนก็จะรู้สึกว่ารับมือไหวแต่อันเนี้ย
อืมถูกต้อง
เขาบอกว่ามันจะแรงกว่า2เท่าและลงปอดอย่างที่พี่กวงบอกเลยนะเขาเพราะว่าอะไรมันมีความเป็นเดลต้า
อืม ใช่
ไม่อยากจะใช้คำนี้เลยคุณผู้ฟัง ไม่อยากพูดคำนี้เลยนะ
อือฮึ
ฉันเกลียดเขา แต่ถ้าเราเกลียดแล้วเดี๋ยวเราจะได้ไม่ใช่เราไม่ได้เกลียดเขาแบบเกลียดเขาอย่างนั้นแต่เราแบบบางทีมันเป็นเหมือนคำสบถออกมาว่าแบบเธอ
<chuckles>
พัฒนาการเร็วจังอะพัฒนาการเธอเหมือนเด็กเล็กที่โตแล้วก็แบบตัวโพรดตัวพลาดแล้วแบบจากค่อยๆเดินอะค่อยๆต่อแต่ยังเดินไม่ได้อะยังกินอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมพี่โกงคุณฟัง
ใช่ครับ
ยังกินอะไรไม่ได้เลยต้องค่อยๆป้อนใช่ป่ะป้อนป้อนป้อนค่อยๆพลิกตัวคว่ำเองได้แล้วลูกเอ้ยค่อยๆคลานยืนอีนี่ถึงขั้นวิ่งผลัดแล้วเนี่ย
จริง
ใช่ป่ะพอเร็วเกิน 2 ปีกว่าวิวัฒน์นางเกินไปแล้วเนี่ย
จริง
ใช่ป่ะ
สายพันธุ์อะไรไม่นิ่งไม่หยุดสักที
บ้าบอมากผลิตวัคซีนไม่ทันแล้วเว้ยอะไรอย่างเงี้ยเห็นใจกันหน่อยเพราะเนี่ย
ใช่ครับ
มันต้องกลับไปดูหลายคนถกกันนะว่าจะฉีดไหมอะเข็ม4จะฉีดไหมอะเข็ม5ใครนะที่เหมาะกับเข็ม4ใครนะที่เหมาะกับเข็ม5บางคนบอกพี่คะหนูจะไป6อยู่แล้วค่ะ
อืม
เพราะตอนนี้ศูนย์ต่างๆอะเขาไม่ได้เปิดแบบทั่วไปที่เราจะหาง่ายเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
ใช่ครับ
นั่นแปลว่าถ้าคุณจะฉีดเข็มกระตุ้นก็ต้องหาว่า ทางฝั่งของสาธารณสุขอะไรเงี้ยเขามีไว้ที่ตรงไหนบ้าง
อืม ใช่ถูกต้องถูกต้อง
หรือถ้าใครรู้สึกว่าไม่เป็นไรเราไม่หาแล้วว่าเราจะไปซื้อเอง
อืมก็ลองติดต่อที่โรงพยาบาล
ก็ต้องโรงพยาบาลเพราะมันมีอยู่ช่วงหนึ่งจำได้ปะที่เขาหมดล็อตอะ
ใช่ครับ
มอเดอร์นาหมดล็อตก็มีนะ
อืม
แล้วเข็มกระตุ้นมันไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องฉีดได้เขาก็บอกว่าสำหรับคนที่ไม่มีภูมิคุ้มกันเนี่ย
อืม
ถ้ามีอายุตั้งแต่5 ปีทาง CDC ก็คือของอเมริกาใช่ไหม
ใช่ครับ
รวมถึงอีกหลายๆประเทศไม่ว่าจะเป็นอังกฤษอิสราเอลออสเตรเลียชิลีเขาก็มีแนวทางที่คล้ายกันคือแนะนำให้ฉีดวัคซีนโควิด -19 ให้ครบ3 เข็มส่วนเข็มที่4และมากกว่านั้นอาจยังไม่จำเป็นหากคุณไม่ใช่กลุ่มเสี่ยง แต่ถามว่าที่เรานั่งกันอยู่เนี่ยเรากี่เข็มแล้ว 4สิ่งที่เราคุยกันเราต้องไปถึงจุดที่
อืม สี่อืม อืม
5ไหมอ่ะ
อืม
ถูกป่ะ
ใช่ครับ
คนไทยเนี่ยแนะบอกว่าเขาบอกว่าอันนี้ในทางเพจของ BDMS นะคะบอกว่าไทยแนะฉีดวัคซีนอย่างต่ำ4เข็ม
อือฮึ
กลุ่มเสี่ยงกระตุ้น 4-6 เดือน แล้วคนไทยเป็นภูมิแพ้เท่าไหร่
อือฮึ
หรือเปล่าใช่ไหมเราก็ตอบไม่ได้เลยจริงๆเพราะว่ามันก็ยังเป็นโรคอุบัติใหม่อยู่ดีป่ะ
ใช่ครับ
คุณฟังจะฉีดไหมอันนี้คือสิ่งที่น่าสนใจว่าคุณฉีดครั้งสุดท้ายเข็มที่เท่าไหร่เมื่อไหร่แล้วคุณจะฉีดเข็มกระตุ้นกันไหมมีคนบอกว่าฉีดเข็มสุดท้ายเป็นเข็ม4โมเดอร์นา
อืม อืม
ช่วงปลายพฤษภาอยากฉีดเข็ม5แต่ยังไม่รู้รายละเอียดมากนักแต่โควิดวิวัฒน์เร็วจริงๆนะคะอ่ะอันเนี้ยเราเห็นพ้องต้องกันถูกไหมบางคนบอกว่าพี่ผม5เข็ม เพิ่งเป็นครั้งแรก เป็นไปแล้วด้วยใช่ไหมคะอาการเป็นไงครับตอนนี้ดีขึ้นหรือยังบางคนบอก4เข็มค่ะเดือนกรกฎา เป็นไฟเซอร์โดสที่4 เพราะว่าเขารับเป็น
อืม
ACAC
แอสตราไปสองไฟเซอร์ไปสอง
ใช่ไหมคะก็แต่ก็จบที่กรกฎาก็แปลว่ามันยังยืดอยู่ได้ปะส่วนใหญ่มันจะ 4-5 เดือนใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ยังไม่ต้องคิดเยอะถูกปะ ยังสบายอยู่
อืม
ก็แล้วแต่เลยอะว่ายังไงใช่ไหมอยากรู้เหมือนกันว่าคุณผู้ฟังอยู่ในสถานการณ์เป็นยังไงที่จะต้องคิดเยอะมากน้อยแค่ไหนถูกปะ
ใช่ครับ
บางทีก็ระดมสมองกันสักหน่อยบางคนบอกว่าฉีดเข็ม4ไฟเซอร์ปลายปีพฤษภาปลายพฤษภา ตอนนี้ตามศูนย์สาธารณสุขมีเปิดให้ลงทะเบียนฉีดเข็มกระตุ้นผ่านแอป Q
FQ
ใช่ไหมอ่ะก็เป็นอีกทางหนึ่งที่ได้เลือกนี่ไม่เคยฉีดไฟเซอร์เลยนะเนี่ย กวงได้เคยไหม
เหมือนกันเหมือนกัน
เราเป็นสายมอเดอร์นากับ AC
ใช่เราเป็นเซนโมเดอร์นาใช่ครับ
ใช่ไหม
EFM Fandom Live.
ร่วมส่งความฟิน